始めようか。あたしと踊ってみるかい？
私はもう迷わないし諦めない。あんたがくれたこの力でどこまでもあがき続けてやるわ。
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับอ่าวันนี้มีกาชาตัวละครใหม่เนาะหลังจากตู้ที่แล้วเป็นตู้ของแคล Princess นะอ่ะแคล Princess จะอยู่ประมาณ สาม วัน แล้ววันนี้เป็นกาชาตัวละครใหม่ของมาโคโตะซินเดอเรลล่าเนาะโอเค ก็จะเปิดได้จนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะอ่ะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตู้อื่นเนาะน่าจะเป็นตู้ rerun นะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะไม่ใช่เอ่อมาโฮซินเดอเรลล่าเนาะโอเค เรามาดู skill ของมาโคโตะซินเดอเรลล่ากันก่อนเลยดีกว่านะอ่ะมาโคโตะนะเป็นอ่าตัว damage นะแถวหน้านะอ่ะที่มี skill buff เพื่อนเนาะแล้วก็ลดเกราะด้วยนะอ่ะเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะ skill Union Burst ของมาโคโตะซินเดอเรลล่าเนาะวูเฟนรอนโดนะอ่ะอย่างแรกก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เป็น action speed เนาะปานกลางให้กับเพื่อนในระยะนะ โดยที่มีจุดศูนย์กลางเป็นตัวเองเนาะโอเค แล้วก็จะทำ damage กายภาพให้กับศัตรูตรงหน้า หนึ่งตัวนะสูงมากเนาะแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเพื่อนที่อยู่ในระยะด้วยนะ damage ที่สร้างได้จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อยสิบสี่ หน่วยเนาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม หน่วยนะอ่ะอันนี้เป็นพื้นฐานเนาะแล้วก็ action speed นะอ่ะอันนี้พื้นฐานเนาะสำหรับ damage กับอ่าเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเพื่อนที่อยู่ในระยะด้วยนะโอเคสูงสุดก็คือ ห้า คนเลยนะก็รวมตัวมาโคโตะเองด้วยนะอ่ะต่อไป skill แรกนะ Chivalry Chivalric Order นะอ่ะ skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้แก่เพื่อนในระยะเนาะระยะเท่ากับ ยู บี เลยนะอ่ะแล้วก็ skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพมากขึ้นตามเพื่อนที่อยู่ในระยะด้วยเนาะโอเค skill ที่สองนะอ่ะ Cruel Dance skill นี้จะทำ damage กายภาพปานกลางนะให้กับศัตรูตรงหน้าหนึ่งตัว ลดพลังป้องกันกายภาพลงเล็กน้อยด้วยนะ แล้วก็ skill damage ของ skill นี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเพื่อนที่อยู่ในระยะด้วยนะอ่ะระยะก็จะเท่ากับ ยู บี เลยเนาะอ่าสำหรับ damage กายภาพที่ทำได้ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยนะให้กับศัตรูตัวเดียว แล้วก็ลดพลังป้องป้องกันกายภาพได้ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยนะสำหรับ skill อี เอ็กซ์ ก็จะเป็นอ่าเหมือนตัวโจมตีทั่วไปนะจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเองนะ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า หน่วยเมื่อเริ่มต่อสู้เนาะอ่าอันนี้ stat stat status นี้ก็คือ rank ยี่สิบนะเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะโอเคอ่าสำหรับตัวของมาโคโตะตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะต้องพูดอย่างนี้ตัวของมาโคโตะตัวก่อนๆนะจะเน้นที่การลดเกราะนะทั้งตัวของร่าง ธรรมดานะที่ลดเกราะได้เยอะมากๆนะแล้วก็ร่างซัมเมอร์ที่ลดเกราะตัวเดียวได้เยอะมากเลยเนาะโอเค สำหรับ skill ของมาโกโตะร่างนี้เนี่ยยังมี concept ของการลดเกราะอยู่ที่ skill สองเนาะแต่ลดได้แค่เจ็ดสิบเจ็ดหน่วยนะ อ่ะแต่ว่าจะมาเน้นกับการ buff เพื่อนแทนเนาะ นะจะมาเน้นจากการแจกจ่าย buff แทนซึ่ง buff จริงๆก็ ดูแบบไม่ได้เยอะมากนะอ่ะถ้าจะให้พูดของ ยู บี เนี่ยอ่าถ้ารวมเพื่อนไปแล้วก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าของ skill แรกเนี่ยไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วก็ damage skill ที่สองค่อนข้างเบาด้วยนะอ่ะจริงๆ ยู บี ก็ค่อนข้างเบาถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับตัวมาโคโตะร่างแรกนะอ่ะมาโคโตะร่างแรก นี่นะ เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะตัวนี้ rank สิบแปดนะ อ่ะ เออ ยู บี จะแรงกว่าเนาะ ยู บี ของมาโกโตะอ่าซินเดอเรลล่าจะแรงกว่าประมาณ สองพัน damage นะ อ่ะแล้วก็ เรื่องลดเกราะนี่คืออ่าสู้ไม่ได้เลยนะ คือแรงกว่า สองพัน damage เนี่ยมันมันไม่ได้แรงกว่าขนาดนั้นนะเอาตรงๆคืออ่าหลายคนที่ใช้มาโคโตะอยู่จะรู้นะว่าจริงๆแล้วตัวของมาโคโตะเองอ่ะไม่ได้มี damage เยอะขนาดนั้นนะ อ่ะ อย่าง skill ที่ทำ damage อย่าง skill นี้ของมาโคโตะก็ ตั้ง สามหมื่น damage เลยนะพื้นฐาน สามหมื่น damage แต่ว่าของมาโคโตะร่างร่างซินเดอเรลล่าเนี่ยแค่อ่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ป่ะเมื่อกี้นะอ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะซึ่งเอาตรงๆค่อนข้างเบานะ เออแบบเบาแบบสู้ไม่ได้เลยเนาะอ่ะ ถ้าเทียบกันถ้าถ้าสมมติว่ามีเพื่อนอยู่ก็อาจจะแรงกว่านี้นะสำหรับตัวของมาโคโตะซินเดอเรลล่าอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวของมาโคโตะซัมเมอร์กันเนาะ อันนี้ที่เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะ สำหรับ skill อ่า Union Burst เนาะ ทำ damage ตัวเดียวจะทำที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย เนาะโอเค อ่ะแต่ว่าอ่าตัวนี้จะมีลดพลังป้องกันกายภาพด้วยนะสำหรับ damage ตัวเดียว แล้วก็ skill ทำ damage เนาะอันนี้จะทำที่ สองหมื่น เลยนะสำหรับ ทำ damage ตัวเดียวนะแล้วก็ มี buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพใช่ไหมอ๋อจะทำ damage เพิ่มด้วยนะกลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้จะทำได้ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย เลยเนาะโอเค แล้วก็จะมีลดเกราะด้วยนะ นั่นแหละแล้วก็มี buff พลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเองด้วยเนาะซึ่งเอาตรงๆนะผมมองว่าเอ่อ ยังไงเนี่ย ตัวของมาโกโตะซินเดอเรลล่าก็ยังยังเบากว่าตัวของมาโคโตะซัมเมอร์อยู่ดีนะแต่ว่าข้อดีของตัวมาโคโตะซินเดอเรลล่าเนี่ยจะมี buff ให้เพื่อนด้วยเนาะ อ่ะแต่ว่าเอ่อ buff ตัวนี้ก็ค่อนข้างจำกัดอยู่นะด้วยความที่ว่าจำกัดระยะนะฮะระยะมันไม่ได้กว้างมากเนาะระยะมันถึงแถวกลางแค่บางตัวเองนะอ่ะเพราะงั้น สำหรับเอ่อมาโคโตะ ซินเดอเรลล่านะจะเป็นตัวที่ อ่าไม่ได้ทำ damage ได้เยอะ โดยตัวส่วนตัวเองไม่ได้ทำ damage ได้เยอะ แต่ว่าจะทำให้เพื่อนในทีมที่อยู่ใกล้ตัวของมาโคโตะเองเนี่ยทำ damage ได้เยอะขึ้นเนาะอ่ะแถมลดเกราะอีกนิดหนึ่งนะอ่ะประมาณนั้นนะสำหรับตัวมาโคโตะซินเดอเรลล่าสามถามว่าเอ่อต้องมีไหมผมมองว่าไม่จำเป็นนะ ถ้าจะให้พูดก็คือเอ่อแทบจะไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยเนาะผมเห็นในคลิปวิดีโอใน YouTube ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยใช้อยู่ประมาณ สองสาม ครั้งเองนะอ่ะ ในเรื่องของ Clan Battle เนาะ ซึ่งอ่าด้วยความที่ว่าไม่ใช่ตัว limit ด้วยนะ เพราะงั้นเอ่อไม่จำเป็นต้องเปิดเปิดก็ได้นะสำหรับคนที่มีเพชรน้อยนะสำหรับคนที่อวยมาโคโตะก็เปิดได้นะ เพราะว่าอ่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับมาโคโตะซัมเมอร์ ที่อ่า น่าจะได้ใช้เยอะมากกว่าในในตอนนี้นะอ่ะคิดว่านะ มาโคโตะซัมเมอร์ยังจำเป็นกว่าอยู่เนาะโอเคสำหรับมาโคโตะร่างนี้เพชรน้อยก็ไม่น่าเปิดมือใหม่ก็ไม่น่าเปิดนะ หรือว่าคนที่แบบว่าไม่อวยก็ไม่ควรจะเปิดเหมือนกันนะเปลืองเพชรเนาะแต่สำหรับใครที่อวยก็เปิดไปเถอะอ่ะอันนี้แล้วแต่คนเนาะโอเคสำหรับผมจะมาเปิดมาโคโตะซัมเมอร์ที่อ่ายี่สิบ roll นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไปเปิดตู้ของมาโฮ มาโฮซินเดอเรลล่าดิเออไม่ใช่ซัมเมอร์ซินเดอเรลล่าเนาะมาโคโตะซินเดอเรลล่านะผมจะเปิดที่ยี่สิบ roll ส่วนเพชรที่เหลือผมจะเก็บไปเปิดมาโฮซินเดอเรลล่าเนาะเพราะว่าจริงๆมาโฮเป็นตัวอวยด้วย แล้วก็คิดว่าได้ใช้ในทีมกายภาพเยอะกว่าตัวของมาโคโตะด้วยนะอ่ะโอเค ไปเดี๋ยวผมกดตั๋วฟรีด้วยเลยไปเราไปลองตั๋วฟรีกันก่อนดีกว่า คือรอบที่แล้วนะแคลทำผมเจ็บพอสมควรเลยเนาะเพราะงั้นเอ่อ
素敵な仲間が増えますよ。
เรียกได้ว่า ตู้เนี่ยน่าจะเลิกกดไปหลายตู้เหมือนกันนะอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อจากมาโฮซินเดอเรลล่าผมก็จะกดประมาณนี้แหละนะอ่ะก็คือยี่สิบ roll อะไรประมาณนั้นเพื่อประหยัดเพชรไว้เนาะเพราะว่ามันจะมีตัวที่จำเป็นนะสำหรับ Princess Fest อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ
素敵な仲間が増えますよ。
เรเร Princess เนาะที่จะเอาไว้ลงบอสเอ่อ อี เอ็กซ์ สี่ ใช่ไหมอ่ะเป็นบอสตัวของ อี เอ็กซ์ สี่ เนาะ ไอ หุ่นกระป๋องสองตัวนะ ซึ่งยากกว่ามากๆนะถ้าสมมติว่าไม่มีเร Princess เนี่ยน่าจะลงกันแบบเป็นสิบทีมเลยเนาะโอเค ไป สิบ roll แรกนะครับไป ถ้าได้ก็ดีนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคสำหรับ rate การออกนะสามดาวจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มาโกโตะซินเดอเรลล่าจะออกที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะประมาณนี้ ตอนนี้เริ่มจำ rate ใหม่ได้ละ <laughs> โอเคสิบ roll แรกไม่ออกเลยนะโอเคสิบ roll ต่อไปไป ขอรุ้งใบหนึ่งก็พอเนาะ อ่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
มา ปึ๊บ มาไหมไม่มาเนาะโอเคทองสี่ใบ ก็โอเคนะ เออก็ผมมองว่า อ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวจะมีเศษมาให้แลกนะ แต่ว่าก็รอนานใช้ได้อยู่เนาะก็หลังจากที่มาโกโตะมีเซนโยเลยนะ โอเค อ่าเดี๋ยวแจ้งข่าวนิดนึงนะสำหรับอ่า ต่อไปนะวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะจะมีการอ่าปลด
優秀な私の完璧な大魔法で
หกดาวของตัวละครทั้งหมดสามตัวนะก็คือ
どんなやつだってぶっ飛ばしちゃうんだから。
มิโซกิมิมิแล้วก็เคียวกะนะอ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลาเที่ยงเนาะซึ่งอ่าผมได้คุยกับหลายๆคนแล้วนะผมจะทำทั้งหมดสามตัวเลยนะอาจจะ day one ทั้งสามตัวเพราะงั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้จะมีทั้งหมดสามคลิปนะจะเป็นคลิปของเคียวกะมิมิแล้วก็มิโซกินะตามลำดับตามนี้เนาะโอเคตามลำดับความเก่งแล้วก็ความสำคัญนะอ่ะ โอเคก็สำหรับใครที่รอดูหกดาวก็ รอดูได้นะอ่ะแล้วก็แคมเปญ Very Hard นี่จะเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยเนาะซึ่งดีมากเลยนะ ถือว่าเกมรักผู้เล่นพอสมควรเลยเนาะเอาช่วงเอาแบบคูณ Very Hard มาให้ตอนหกดาวมาพอดีเนาะซึ่งดีมากนะอ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้สำหรับใครที่จะ Day one ก็ รอฟาร์มเศษ คูณสองได้นะจะได้ลดการใช้เพชรไปใช้เศษเกลือไปนิดนึงนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย